มีอยู่วงการหนึ่งครับที่ผมต้องขอเตือนพวกคุณก่อนว่ามันเข้าและออกยากมาก แต่ถ้าหากพวกคุณเข้าไปนั้น รับรองว่าคุณจะไม่หลับไม่นอนดูมันทั้งวันทั้งคืน วงการนี้ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือวงการเมจีนครับ และจะมีเรื่องอะไรที่จะทำให้คุณดูตาแฉะไปได้มากกว่าจอมยุทธภูตถังซานสองร้อย กว่าตอนแล้วและผมจำไม่ได้จริงๆว่าผมค้างไว้อยู่ที่ไหน คือเป็นเหมือนกันไหมมันมีหลายเรื่องมากที่เข้ามาให้เราดู แล้วเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็ลืมว่าไอ้อีเรื่องก่อนหน้านี้กูดูไหนแล้ววะไม่ก็แบบว่าโอ้ยดูจบภาคหนึ่งแล้วรอภาคสองต่อไปนานจังพอภาคสองออกมาปุ๊บรู้ตัวอีกทีเอ้ามันมีสี่ภาค <laughs> คือว่าแอนิเมชันจีนนี่เขาทำไวกันมากเลยคุณ จังหวะที่เราลืมไปว่าเราติดเรื่องนี้อยู่เนี่ยช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับแม่งโผล่มาแล้วอีกสองซีซั่นอย่างเงี้ยท่าทางก็จะทำงานกันโหดหลายครั้งหลายครานะครับที่ผมห้ามมือตัวเองเอาไว้ไม่ให้กดไปดูภาคสองหรือพยายามกดไปดูซีซั่นต่อไปในทันที นั่นก็เพราะว่าเวลาผมดูนะฮะผมดูไม่เป็นอันทำอะไรเลยอะคุณคือแบบนิยายพันกว่าตอนผมก็อ่านมาแล้วอะและนี่เป็นแอนิเมชันเพลินกว่าอ่านนิยายอีก หายไปไหนไม่ต้องตกใจว่าผมทำอะไรอยู่ ติดซีรีส์เรื่องใหม่อยู่ฮะว่าไปงั้นเลยแม่ผมก็ติดเหมือนกันแม่ดูเทพเซียงลูกดูจอมยุทธอย่างเงี้ยและสำหรับแฟนคลับจอมยุทธภูตถังซานตอนนี้ได้มีการ collab กันครั้งใหญ่กับเกม Free Fire ตอนนี้ถังซานเสี่ยวอู่และมู่ไป ทั้ง สาม คนนะครับได้ทะลุมิติมาอยู่ใน Free Fire เป็นที่เรียบร้อย โดยการร่วมมือกัน collab ในครั้งนี้นะครับทำให้เรานั้นสามารถเห็นพวกเขามาโลดแล่นได้ในเกม Free Fire นั่นเอง และด้วยพลังของอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ในพระหูจักรวาลที่มีทุกอย่างมากมายภูตถังซานจึงได้มา collab กับ Free Fire ในครั้งนี้ถ้าถามหาเหตุผลทางด้านเนื้อเรื่องผมบอกตรงว่าช่างแม่งเหอะใช้คำว่าอยู่ๆโดนดูดเข้ามาก็ได้ และพวกเขามาไม่เคยมาตัวเปล่าพอในครั้งนี้นั้นคุณสามารถได้รับ skin ของถังซานเซียวอูและมู่ไป โดยจะแบ่งเป็นแพ็คๆไปนะครับ โดยแพ็คของตัวถังซานนะครับเขาจะมีอาวุธประจำกายนั่นก็คือค้อนเฮาเทียน และ emote เฉพาะของอาวุธชนิดนี้ รวมถึงท่าเปิดตัวจอมยุทธวงแหวนวิญญาณ แล้วก็มี skin ปืนดอกบัวพุทธพิโรธถัง มันคือปืน skin แม็กเจ็ดนะครับ โอ้โหชื่อไทยมันเท่ชื่อเป๋งเลยวะและในอัปเดตใหม่นี้นะครับก็มีของฟรีแจกเช่นกัน นั่นก็คือแพ็คของมู่ไปนะครับจะเป็น skin แจกฟรี พร้อมกับของรางวัลอื่นๆ อีกอาทิเช่น อาวุธลับมีดเข็มหนวดมังกร และ skin รสไส้กรอก skin มันครีเอทีฟดีนะ มันมี skin เกี่ยวกับอาหารอีกไหมผมชอบมากเลยอะไรที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ย ผมรู้สึกว่าแม่งปั่นดีอะทำ skin อะไรอย่างงี้มา และในการปลดล็อกก็ง่ายแสนจะง่ายเพียงให้คุณเข้าเล่นเกมแต่เพียงเท่านั้น และปลดล็อกของรางวัลตาม roadmap ของเกมที่วางเอาไว้ แล้วก่อนที่ผมจะเปลี่ยนไปโชว์ตัวเกมนะครับผมขอเตือนอะไรพวกคุณไว้สักหน่อยดีกว่า ถ้าหากคุณไปซื้อชุดของถังซานมาเนี่ยคุณไม่ควร match กับตัวละครที่จะฮาเกินไป ผมรู้ว่าคุณไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ในอนิเมะแน่นอน และผมเป็นใครล่ะที่จะปฏิเสธความต้องการของพวกคุณ เปลี่ยนหน้าได้นะ ถ้าอยากเปลี่ยนนะแต่ไม่เปลี่ยนดีกว่าไหม <laughs> หากคุณจะเล่นให้มันดูตรงที่สุดเนี่ย คุณควรจะเปลี่ยนหน้าตัวละครก่อน ผมแค่ suggest นะ แต่ไม่ทำก็ได้ มาพูดถึงประสบการณ์ที่ผมได้เจอใน Free Fire กันดีกว่า บอกตรงว่าช่วงแรกลงไปนี่ผมงงครับ คือมันเป็นมากกว่าเกมยิงปืนแล้วเหรอ ผมก็ดีใจแหละในที่สุดก็ลองใช้ ice wall เป็นของตัวเองดูสักที เห็นคนอื่นเขาพูดมาตั้งนานแล้วเออลองมาใช้เองมั่ง มันมีหลายอย่างในเกมนี้จริงๆที่ทำให้ผมรู้สึกว่ากูแก่ไงวะเนี่ยทำไมกูไม่เก่งวะ กูไม่เข้าใจ ที่เห็นว่ายิงได้ใน footage นะครับ ผมเอารหัสให้เพื่อนเล่นแล้วก็เกาะเบาะดูมันคือแบบคุณจะรำคาญชิบหายแน่ถ้าผมเล่นนะมันควายมากแบบเฮ้ยปุ่มนี้ทำอะไรกระโดดกับตัวไหนวะเฮ้ยทำไมมี skill ด้วยเฮ้ยแล้วไอ้เชี่ยนั่นทำไมมันวิ่งท่านารูโตะผมเคยกะจะหยุดและยิงมันนะ แต่ก็แบบปล่อยแม่งไปอ่ะเพื่อดูมันวิ่งท่านารูโตะหนีผมไปผมไม่เข้าใจเลยโอ้โห อะไรไม่รู้แต่เท่ชิบเป๋งเลยว่ากูตอนเด็กๆกูอยากวิ่งท่านี้มากถ้าหากว่าภาพมันไม่ตรงกับที่ผมพูดนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะฮะตอนผมเล่นเนี่ยผมว่าอัดแล้วแต่เสียงไม่เข้าซ้ำร้ายด้วยคลิปค้างคือไอ้วิ่งท่านารูโตะเนี่ยผมชอบมากเลยคุณเอ้ยแล้วแม่งไม่ได้วิ่งไอ้คนสองคนนะแม่งวิ่งกันทุกคนใน map เลยท่านี้เด็กๆนะผมวิ่งท่านี้จริงๆนะตอนแข่งวิ่งโรงเรียนทั้งอาจารย์ทั้งผู้ปกครองที่มาดูแล้วแม่งก็แบบโอ้ย cringe วิ่งอะไรของมึงวะไม่ได้ทำให้มึงเร็วขึ้นเลยที่หนึ่งก็ไม่ได้และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกกับตัวเองว่าผมเริ่มสู้ใครไม่ค่อยได้แล้วแน่นอนครับในเกมมันก็ต้องมีไอ้เกรียนสักตัวนึงมาให้ผมยิงบ้างแล้วนะแต่พอเจอคนที่เล่นเป็นจริงๆนี่ก็แบบเอ้าตายแล้วเหรอวะมันไวมากเลยคุณทุกอย่างมันจบไวมากผมประสบการณ์น้อยไม่รู้มุมไม่รู้เหลี่ยมด้วยแหละแต่ว่ามันมีอีกเหตุผลหนึ่งครับนั่นก็คือผมเหนื่อยง่ายโดยเฉพาะเกมที่ผมต้องเล่นและใช้สมาธิจ้องเพ่งเป็นนานๆเนี่ยเล่นแล้วมันก็เกิดอาการเพลียๆบ้างอันนี้ก็ต้องรับผิดส่วนหนึ่งที่ตัวของผมนั้นกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ยอมนอนเองแต่พอเล่นอะไรอย่างนี้ไปปุ๊บมันเกิดอาการสมองล้าคุณเรารู้สึกล้าแล้วเราก็ไม่อยากแบบโอ้ยมึง try hard จังวะเก่งนักชนะไปเลยเฮียพลิกแป๊บๆโดนยิงพลิกนิดพลิกหน่อยโดนยิงผมรู้สึกก็แบบอ่ะมึงเอาไปเลยที่หนึ่งไงไอสัตว์มึงเก่งขนาดนี้มึงสมควรได้ผมเข้าใจ loop gameplay ของมันเป็นอย่างดีเพราะเกมแนว Battle Royale ก็ไม่ใช่ใหม่อะไรสำหรับผมมากแต่ที่ใหม่สำหรับผมนั่นก็คือ ice wall ตัวเอกวิ่งท่านารูโตะและตัวละครเรากด ulti ได้ด้วยแต่วิธีการเล่นของ Free Fire นั้นแตกต่างกันออกไปผมแทบจะรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันสนับสนุนให้เราวิ่งเข้าอัดกันการละเล่นเช่น อีแอบนั้นไม่ค่อยได้ผลตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่นั่นก็เพราะว่าถ้าหากเสื้อผมนั้นเรืองแสงขนาดนี้จะหมอบกับพื้นน้ำเหี้ยอะไรครับแต่การเล่นประเภทหนูเนี่ยก็ยังคงเป็นที่ฮอตฮิตอยู่ผมสนับสนุนจริงๆนะเล่นเกมแนวแข่งขันสูงๆเนี่ยเล่นแบบหนูไปเลยคือเกมมาแนวแข่งขันจ๋าขนาดนี้ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์บ่นว่าเก่งกว่ากูแล้วไงมึงอ่อนแอเองจึงแพ้โอกาสนั้นเป็นของผู้ที่เดินไปคว้ามันมาและระหว่างทางนั้นคุณควรเดินไปคว้าชีวิตของมันมาด้วยพูดถึงเรื่องอาวุธปืนกันหน่อยครับอาวุธส่วนมากในเกมนี้นั้นผมไม่มีปัญหาอะไรกับมันเลยบอกตรงๆว่ามันใช้งานง่ายเกือบทุกกระบอกเนื่องจากว่าเป็นเกมโทรศัพท์มันก็ต้องมี Aim Assist นั่นจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ Time to Kill ของเกมนี้มันสูงมากเราสามารถไปปรวดปาดตายได้เลยแต่ในขณะเดียวกันสิ่งใดที่เราทำกับศัตรูได้สิ่งนั้นมันก็สามารถทำกลับคืนเราได้เช่นกันจังหวะนี้ก็คงโทษอะไรไม่ได้นอกจาก skill issue คือถึงในเกมมันจะมีไก่ให้เรากินแต่ถึงยังไงยอดฝีมือก็ยังคงเป็นยอดฝีมือวันอย่างคำเข้าไปบวกมั่วๆไม่รู้อีโนอีเน่อ้าวกูแพ้เฉยและของ AirDrop ในเกมนี้นะครับมัน AirDrop เปลี่ยนชีวิตมากคือแบบแม่งเริ่มจากยาจกเศรษฐีไปจอมราชันอาวุธ AirDrop มันใช้ง่ายและแรงมากครั้งหนึ่งผมเคยได้ ออฟ อะคุณและมันยิงง่ายเหลือเกินอะขนาดผมนั่งหลับตาฝันนั้นก็ยังคิดถึง ออฟ เกมนี้เล็กๆน้อยๆไม่เคยยิง ออฟ ง่ายขนาดนี้มาก่อนในชีวิตโอ้โหและไอ้พวกยอดฝีมือที่มันได้ไปนะแม่งก่อความโกลาหลยกเซิร์ฟเวอร์ได้ปืนนั้นมาทีผมรู้สึกเป็นผมก่อ war crime และยานพาหนะครับมันมีหลายรูปแบบมากคือมีให้คุณขับไม่น่าเบื่อเลยแต่ไอเดียที่ผมรู้สึกเลยว่า skin นี่แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะคือแม่งโคตรเท่เลยแฟชั่นรถมันอะเนี่ยคุณผมขับรถกระบะและข้างหลังกูมีไส้กรอกทอดและคิดดูดิคุณโดนรถอย่างนี้ขับชนหรือขับได้บายจะรู้สึกยังไงนี่ผมกำลังหาอยู่ว่ามันมีรถ skin ปั่นๆอื่นอีกไหมแนะนำผมหน่อยเดี๋ยวจะไปหาดูที่ผมเล่นมานั้นผมลงโซโล่ pure ๆเลยนะคุณผมได้เรียนรู้มาว่าดูโอนั้นสำหรับคนมีคู่ชีวิตที่อยากจะเล่นกระนุงกระนิ้งกับแฟนจะได้ไม่ต้องไปทำตัวน่ารำคาญใน section อื่นและสี่ versus สี่เนี่ยผมก็ใจไม่กล้าพอครับก็แค่กลัวไม่กล้าเล่นกับคนอื่นสักเท่าไหร่ กลัวจะเป็นตัวถ่วงของทีมซะมากกว่า เนื่องจากว่าตัวของผมเองนั้นก็ไม่ได้รู้มุมไม่ได้รู้เหลี่ยมอะไร ก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปวัดความสามารถกับเพื่อนร่วมทีม คือแบบถ้าลง สี่ คนหรือดูโอเนี่ย communication is key ซึ่งผมเป็นคนขี้อายไม่ชอบเปิดไมค์พูดกับใคร เราไปโซโล่ของเราเองคนเดียวดีกว่า ไม่ต้องไปทำตัวเป็นภาระหนักใจผู้อื่น แต่ก็บอกตรงๆเลยนะฮะ เกมที่ผมอยากให้ Free Fire เนี่ย collab เป็นอย่างมาก เพราะผมรู้สึกว่ามันขาดเขาไม่ได้ ถ้าเขาคนนั้นมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ผมว่าเขาเหมาะสมกับเกมนี้เป็นอย่างมาก ผมอยากให้ Free Fire นะครับ ใส่ ซี เจ ลงไปในนี้ เพื่อผมจะได้เล่น ซี เจ อย่างถูกกฎหมาย เอามาเป็นตัวละครเลยนะได้โปรด ไม่รู้ทำไมผมเห็นโมเดลเกมนี้แล้วมันทำให้ผมนึกถึง ซี เจ หลายครั้งมาก จนผมรู้สึกตังหงิดใจไปเองว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่มาวะ แถวนี้เขาสมควรอยู่อะคุณ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมไปว่าตอนนี้ Free Fire มีอีเวนต์ collab กับจอมยุทธภูตถังซานพร้อมมีไอเทมต่างๆแจกฟรีมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับจอมยุทธภูตถังซานและใครก็ตามที่อยากเป็นเจ้าของ skin ของถังซานนั้น คุณสามารถไปจับจองได้ที่ Free Fire แล้วนะตอนนี้ พร้อมรับประสบการณ์จากภูตถังซานที่คุณสามารถสัมผัสมันได้ด้วยตนเอง สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ทั้ง iOS และ Android และสำหรับตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ